คลิปนี้เราจะมารีวิว skin Bijan ที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ skin มังงะนะครับก็โคตรเท่นะครับโคตรแพงด้วยนะอะไรครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม FANJA นะครับวันนี้ก็เราจะมารีวิวเจ้าตัว skin นี้เลยนะครับโฮกิโอจินะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นอ่านถูกไหมนะเออแต่ว่าโคตรเท่โคตรหล่อนะครับผมก็เหมาตู้นะครับโดนไปเกือบ สามพัน กว่าปองเลยนะครับอันนี้ใช้ส่วนลดแล้วด้วยนะครับคลิปนี้ผมไม่ได้มาสอนเพื่อนๆให้เล่นเก่งนะครับก็บอกตรงๆว่าผมเพิ่งมาเล่น อาร์ โอ วี ได้ไม่นานนะครับแต่จะเป็นการพูดถึงเจ้าตัว Bijan มากกว่านะครับว่าคนที่เล่นไม่เป็นหรือว่าใครที่กำลังหัดเล่นเนี่ยนะครับแต่ว่าอยากลองเล่นเจ้าตัวนี้ดูเนี่ยบอกเลยว่าเล่นง่ายนะครับแต่ก็เสี่ยงโดนด่านิดนึงนะครับถ้าแว้นไปแล้วเบรกแตกนะเกมนี้นะครับเราจะเล่นเป็น roam นะครับก็เอา flicker ไปแล้วกันนะครับจะได้จะได้จุกหนีได้นะ ใครที่กำลังหัดเล่นอยู่เหมือนกันก็แนะนำกันได้นะครับผมหรือว่าใครที่เล่นเป็นแล้วแบบรู้ว่าตำแหน่งไหนเล่นยังไงอะไรเงี้ยนะครับสามารถแนะนำผมได้เลยนะเพราะผมก็เพิ่งมาหัดเล่นนะครับอาจจะเดินมั่วบ้างอะไรบ้างนะ อุ้ยอย่างเท่ดูดิ ใครที่กำลังลังเลอยู่ผมว่าจัดเลยนะครับเกือบ สามพัน ปองนี้ผมว่าคุ้มอยู่นะได้แบบนี้นะครับดูดิ มีขี่สเก็ตนะครับโอ้โหอย่างเท่อะมันอลังการอยู่นะ ตอนเดินก็เท่นะครับอาวุธมันใหญ่ดีผมชอบไอ้แก๊ก อย่ามากวนฟาร์มผมได้ไหมนี่เดี๋ยวผมช่วยตีเดี๋ยวผมช่วยตี เฮ้ยแวนโดนสวยละ ไม่อย่าทำแวนอย่าทำ carry ผมคือมาไม่ทันโทษที โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ เดี๋ยวเราต้องรอของก่อนนะใจเย็นๆ เอาปะล่ะ อุ้ย อุ้ยชิปชิปละชิปละฟิกฟิกเออกูแค้นเอากูต้นเกมกูแค้น ราวราวรา เว้ยอย่าอย่าดึงพี่น้องไอ้จื้อหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลเอ้ยจังหวะนี้เอาเอาโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาถอยก่อนถอยก่อน พลาดโดดพลาดใจเย็นหลบแบบดิจิตอล ราวราผมว่า Bijan นี่เป็นอีกตัวที่เล่นสนุกมากเลยนะเออมันมีทั้งตีแรงทั้งเปิดได้ทั้งอะไรได้มันแทบจะครบทุกอย่างเลยนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยสวยสวยเอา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 เมดโดนแน่อุ้ยฟิกเมดฟิกเมดฟิกแล้วกูวน นี่ไงโดนโดนอี วนได้อีกสามรอบอ่ะ โอ้มันมัน เอ้ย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 สวย โดนไปดิ สนุกนะครับใครที่กำลังหัดเล่นนี่ไปลองเล่นดูนะหรือว่าใครไม่เคยเล่นนี่ต้องไปลองนะครับ โอ้โหอย่างเท่อะ skin นี้นี่ชอบเลยน่าจะเล่น คือน่าจะกดเล่นแต่ตัวนี้แหละนะครับน่าจะเล่นแต่ Bijan แล้วช่วงนี้นะครับ <laughs> นี่ครับเอฟเฟกต์ warp ก็อลังการนะใหญ่มากนะครับแล้วก็มีสาวมาให้เราโอบกอดพร้อมกับ warp กลับบ้านด้วยนะครับ เอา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 เพื่อนมาแล้ว แหวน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 มาแล้วจ้าอุ้ย อุ้ยสวยโอ้ยตายตายตายปะเนี่ย เออโอ้ยังไม่ตายยังอยู่ยังอยู่ โอ้เปิดสวยจัด ulti พร้อมแล้วแวนพร้อมไหม ไปแวนกันดีกว่าเรามาเลยมาเลย เหมือนจะเจอเหมือนจะเจอเอาเลยนะเข้าเลยนะ แหมมาแล้วเสิร์ฟถึงที่เสิร์ฟถึงที่จะไปไหนอุ้ยไม่ถึงไม่ถึง เอ้ยเอ้ยแวนแวนแวนต่อยก่อนแวนต่อยก่อนเออต่อยก่อนเพื่อนใจเย็นนะ พลาดไปหน่อยพลาดไปหน่อยเอ้ยเอ้ยเอาได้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 โอเคไม่ได้ละไม่ได้ละ โทษทีนะแวนโทษทีมาเอ้ยกลางกลางกลาง กลางเอาเลยเอาเลยเปิดเปิด ปุ้ง ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตสวย โอ้ราข้างล่างข้างล่างโอ้ยปอมแตกปอมแตกแล้วมั้ง วิ่งมาด้วยความเร็วสูงตามด้วยขี่สเก็ตบอร์ดสไลด์มาแล้วเปิดเปิดจังหวะนี้จังหวะนี้ฟอร์เรนมาแล้ว ยังไงรอดไหมสวยละเพื่อนมันมาถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเพื่อน ใจเย็น เอาเลยไหมล่ะ เอ้ยเอาเลยเอาเลยได้นะได้นะได้นะ ได้นะได้หมดเลยได้หมดเลยสวยอีกตัวเดียว เออ จังหวะนี้สวยอีกแล้ว บอกเลยว่ามั่วบ้านงานมากจังหวะเมื่อกี้ <laughs> อติคูณดาวเสร็จพอดีเกือบไปหวันแล้วเรา ตีไปเพื่อนตีไปเดี๋ยวเรากันให้ อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง เออฟอร์เรนโดน เรามาช่วยแล้วไอ้แง่นี่นี่ตูม อย่าทำเพื่อนผมอย่าทำเพื่อนผมกูไปแล้วไปแล้วกูไปละ เอ้ยแก๊กแก๊กแก๊กทำไรแก๊กทำไรฟอร์เรนใจเย็นเพื่อนเรามาช่วยแล้วเราทำหน้าที่โลมให้เต็มที่ เดี๋ยวเรากันให้เองฟอร์เรน หนีได้ไหม อ่ะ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 เดี๋ยวเรากันให้เอง นี่ไงอย่าทำฟอร์เรนผมนะเว้ย อย่าอย่าอาจจะจะหลบแบบดิจิตอล เฮ้ยเอามังกรได้นะเพื่อนเอามังกรได้นะเดี๋ยวเราเปิดให้ ให้ไวให้ไวให้ไวให้ว่องเลยซอยยิกซอยยิก เดี๋ยวมันนิบเดี๋ยวมันจะมาเดี๋ยวมันจะมา เฮ้ยไม่มีใครมาเลยว่ะสวยดิไปไปไปแวนแวนขึ้นมาเร็วเอียน เอียนใครทำฟาร์มผมไปไหนกันหมดวะเออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะประเทศจะไปเฮแล้ววนแล้วกูวนแล้วกูวน โอ้ย ยังไง โอ้โห ฟิกหนีว่ะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ยังก่อนอ่ะจะจะ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ อันนี้อันนี้ อุ้ย สวยละ ถอยก่อนถอยก่อนเราตายเยอะเราตายเยอะเราตายเยอะ เอ้ยโอ้โหแกเกือบตาย เลือดเหลือกระปีเดียว เอาได้นะ ถ้าจะเอาอะ mage mage มัน mage มัน low แล้วนะ mage มัน low แล้วนะแล้วเสร็จแล้วโดน แล้วกูช็อตนี้ช็อตนี้ เออ สวย โอ้ยเกือบ เกือบละ <laughs> เกือบตายเหมือนกัน อุ้ยเล่นบน ulti อีกสองวิ มามาฟอเรนขึ้นรถโดยส่งโดยสารมา เดี๋ยวเราไปส่ง นี่โอ้โอ้โอ้ลึกไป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 ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้เพื่อนไม่ต้องก็ได้ โอ้ โอ้ <laughs> ฟอเรนเกือบตาย เกือบพาเพื่อนมาตายแล้วเรา อุ้ยกลางสวยนะได้นะรถอีแตนพร้อมแล้วขึ้นมาสักคนใครก็ได้สวยขึ้นมา เอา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  เข้าหลังสวย โอ้ยโอ้ช่วยด้วย <laughs> อุ้ยเกือบ ได้มาหนึ่งได้มาหนึ่ง ขโมย warp มาเลยเอ้ยว่าไงจ๊ะมาจ้ามาจ้ามาสิจ้ามาสิจ้า มาสิจ้า เอ้ยเอ้ยใจเย็นเพื่อน เอาไหมล่ะเอาได้นะ เอาได้นะพูดจะ ออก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 ก่อนออกออกกูจะตายกูจะตายกูจะตายเอ้ยเพื่อนขอโทษขอโทษขอโทษไปก่อน ไปก่อนละตัวใครตัวมันก่อนจังหวะนี้ sorry เลย sorry เดี๋ยวขอไปไปรีแป๊บ เดี๋ยวมาใหม่ เอ้ยเอ้ยแวนแวน เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยทันปะวะ ไม่หนีมาแล้วมาแล้วทันไหมแวนแข่งไว้โหไม่ทัน ไปไหนมาจ้า ฮัลโหลฮัลโหล my friend ฮัลโหลฮัลโหล my friend เรียบร้อยใครบังอาจทำ carry ผม นี่กู roam จริงปะเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าเหมือนไม่ได้อยู่กับ carry เลยนะ เลนกลางว่าไงพร้อมไหมพี่มาแล้ว เอาไหม ไม่รู้ว่ากูเข้าละล้อเล่นล้อเล่นใจเย็นใจเย็นเคลียร์คีม่วงก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิ อุ้ยจิบเฮ้ยเฮ้ยมามา มาดิเอามาละเอามาละสวย ได้ได้นะได้นะได้นะแต่ไม่ใช่ตอนนี้เอ้ยเอ้ยเออ เออมาดิ อุ้ยตายสี่ตายสี่ จบได้ปะ จบได้ปะวะ เหลือแค่ตัวเดียวเอง โอ้โหเมดเมดก็เป็นลึกจัดโอ้โหเข้าไม่ได้ของเพื่อนโทษที เดี๋ยวไปตายคู่ เอาป้อมดีกว่า ป้อมก่อนให้มันปล่อยบน ช่างมัน จบไม่ได้โอ้โหเสียดาย มาดากอนมาดากอน มาเอา dark แน่ ไม่มันก็เรานี่แหละเราเอาก็ได้นะ ได้ปะวะทันปะวะโอ้โห โหฟาร์มไม่มาโหฟาร์มไปเอ้ยเฮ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 ้ยผมสวยละชีพละ เออมันแอบ เออสวย โอ้โหฟาร์มไปตายคนเดียว สวยเลยครับ เอ้ยได้นะเพื่อนเอาให้ได้ดิ เออ สวย ไหวไหมเนี่ยเรา เฮ้ย อย่าเพิ่งยอมแพ้ ไหวปะวะ โอ้โห เรียบร้อย ฟอร์เรนกู โอ้โห มัน มันกะจะจบเลยปะเนี่ย มาดิ ไม่หนี เอา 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 สวย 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 เอ้ย มันฟิก สวย โดน มาดิ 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 วูน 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 ถึงกับต้องถอยอะครับ อืม อีกสามวิ อันติอีกสามวิ เอ้ย เอ้ย เมด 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 เมดแหลม เมดแหลม อย่านะ เอาจริงนะ โดดใส่เลยนะ โดดใส่นะ อย่ามาใกล้พี่นะน้อง เฮ้ย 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 โอ้โห เอาดิ มาดิ กูเก็บหมดอ่ะ เออ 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 โดนพี่หน่อยน้อง โอ้ย เกือบตายเหมือนกันว่ะ ขออนุญาตไปรีแป๊บ ไม่รีไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวแว้นไปหานะ แป๊บนึงเดี๋ยวแว้นไปช่วย แป๊บนึงนะครับ ขอเคลียร์เลนบนก่อน มาจามันเก็บฟอร์เรนผมไปอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มาดิ อันแน่ มาดิ เอามาละ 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 เฮ้ย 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 กูแตก เอาไหม เอาไหม เออ what เออ เฮ้ย แก้ให้หน่อย แก้ให้หน่อย เออ สวย เฮ้ย ผมไม่ไหวได้ไงวะ โอ้โห พลาดนะครับ อีกนิดเดียวเองอะ รู้สึกว่าไม่ค่อยได้กด flicker เลยนะ มือไม่ มือไม่ไวเลยอะ เฮ้ย เราไหวปะเนี่ย เกมทรงเราดีกว่านะ อย่าแพ้นะ มาแล้วเพื่อน ulti พร้อม กายพร้อม ใจพร้อม เราบวกได้ ขึ้นมา สักคน มีไหม เออ เอา เอา เปิด เปิด ให้เพื่อนเข้า แล้วคนมาทีหลัง เออ เข้ามาลัด โอ้ย ถอย ถอย เอ้ย ข้างหลัง ข้างหลัง มันจะเอาแวนเรา มันจะเอาแวนเรา เอาไม่ได้ตาย เออ สวย เอ้ย เอ้ย มาจา มาจา มันจะเอากูอีกแล้ว มันจะเอากูอีกแล้ว โอ้โห มาจาแรงจัด เออ สวย คุ้ม คุ้ม คุ้มปะวะ โอ้ มาจาอย่างแรง ได้อยู่นะ คุ้มอยู่ เอาป้อมหน่อย โอ้โห ไม่ได้ว่ะ โดนกดจัด เอ้ย แวน ชิปละ เรียบร้อย แวนตุย เกิดมาก็น่าจะตุย เราจะไม่รอด มาละ เกิดปุ๊บ แวนปั๊บ เกิดมาแวนเนี่ยนี่เฮ้ย ดาร์ก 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 เอาดาร์ก มาละ ฟอร์ลง ฟอร์เรน กระโดด เฮ้ย ข้างหลัง ข้างหลัง เช็ค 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 เอามัน ไหว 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 ไหวปะวะ โอ้ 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 ติด ติด อึ๊บ จึ๊บ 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 โดน เฮ้ย ถอยก่อน ตั้ง ตั้งหลักก่อน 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 ใจเย็นเพื่อน มาจ้าอีกแล้ว เอ้ย แต่เมดมันใกล้ตายนะ ได้ปะ สวย เยสฟาร์มตึงจัด เฮ้ย มาจ้า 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 จะเอา buff มันจะเอา buff โอ้ มันไม่ มันไม่ได้เอา buff มันเอาผม มันเอาผม โอ้เอ้ยโอ้ยตายแวนไหวไหว โอ้แวนตายแต่แต่ผมรอดแต่ผมรอด โอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยอย่าอย่าน้องเอ้ย แบบนี้ต้องเลี้ยวแบบนี้ต้องเลี้ยวใครจะกลับใครจะกลับก็กลับแล้วกูเลี้ยวปึ๊บ ตายเออเอ้ยเอ้ยยังอยู่ยังอยู่ เออกูตายกูตายตายเออสวย เออไปยูเทิร์นมาแป๊บหนึ่ง รีแป๊บนะครับ ไหวไหมน่ะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหฟาร์มอย่างเอาอ่ะ ซื้อเคียวม่วงนะขออนุญาตแว้นขึ้นไหม เมดมาเปล่า นี่นี่นี่รับส่งไม่มีค่าโดยสารไม่มีค่าโดยสารของไม่ไม่เอาไม่เอา โอ้ยแต่มันตายเยอะนะน่าจะได้ป้อมอยู่ปะ เออเออ สวยครับเหลือป้อมเดียวละ เอา dark ไหมเพื่อนน่าจะได้อยู่นะเขาตายสามยังไม่เกิด น่าปะวะ ทัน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 เออ โอเคสวยเอ้ยเมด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 มันแหลมเมดมันแหลม เออสวย เอาไหมล่ะแต่ว่าไว้รอบหน้าก่อนตอนนี้ยังไม่เอาใจเย็นใจเย็น อืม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  โอ้สวยละตายแน่เลย เฮ้ยกูรอดกูรอดกูรอดคือไม่รอด โดนมาจาตลอดเลยวะ <laughs> มาจาโคตรแรงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวยเฮ้ยจบได้จบได้จบได้ จบเลย ตายหมด สวยครับโอ้ยถึงว่าจะแพ้ skin Bijan อันนี้โคตรเท่นะครับใครแบบยังไม่ได้จัดก็ไปจัดนะบอกเลยว่าคุ้มนะครับสำหรับ สองพัน ปองนิดๆคุ้มแน่นอนนะโคตรเท่เลยอ่ะก็สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็เป็นคลิปแรกที่ผมเล่น อาร์ โอ วี นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากแนะนำมือใหม่อย่างผมก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย